มาสวัสดีครับหลังจากลง LIVE กันไปเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้เราก็กลับมากันนี่ที่เดิม อันนี้คือหน้าศาลากระต่าย นะครับกลับมาลุยไอ้ที่ที่เราตอนแรกมันมาไม่ได้เนี่ยนะฮะ เนี่ยดู อันนี้คือ
เป็นทะเลสาบไปเลย
ทะเลสาบ ในสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะฮะ นี่เราจะผ่าน อีเทิร์นอีกรอบเหรอ
ใช่ครับเราต้องลุยทางนั้นเนี่ย
หรือไม่ไปเส้นอื่นนะ
เออเส้นไหนอะเส้นตัดใหม่เหรอ
เอาไปอีเทิร์นไปอีเทิร์นนะ
เอาไหม
แล้วแต่เปิ้ล
เฮ้ย
พี่ได้หมดเพราะพี่เป็นคนนั่ง คือเส้นอีเทิร์นเนี่ยเราไปตอนเรา LIVE รอบหนึ่ง น้ำสูงขนาดเข้ารถอ่ะนี่ยังแฉะอยู่เลย
ตรงอีเทิร์นใช่ไหมหรือตรงไฟฟ้านะที่เข้าอีเทิร์นเนี่ยนะ
ไฟฟ้าเข้า
อ๋อแสดงว่าอีเทิร์นยังไหวใช่ไหมยังไหว
อีเทิร์นยังไหวอีเทิร์นยังไหว
โอ้โหลุ้นมากเลยนะครับ
อีเทิร์นไหว คือรถเรารถสอง
โอ้ยดูทะเบียนดูทะเบียน
หลุด
ทะเบียนจะหลุดแล้ว
รถสี่ประตูบอกเขาไหม
ฮะ
บอกเขาไหม ไม่ทันนะ กระพริบแล้วก็บอกเขาทะเบียนหลุดหน่อยไหมไม่ได้ไม่ทันแล้วไปแล้วเมื่อเช้า LIVE ไป3 ชั่วโมงอ่ะเต็มที่เลยเน็ต3 ชั่วโมง ก็ไปหลายเส้นทางมาก มันเป็นอะไรที่มันเร็วเดียว เพราะเมื่อเช้า LIve หลายเพจ CTV ด้วยเพจ iDEAX ด้วย แล้วก็ YouTube แล้วก็โอ้ยหลายช่องทางนะครับ เนี่ยคนก็ไม่รู้นะมาเส้
รถอย่างวะเนี่ย
นอีเทิร์นเนี่ยก็ไม่รู้กัน
น้ำยังไม่ค่อยลงนะ
น้ำยังไม่ลงเท่าไหร่มันยังยันกันอยู่ฮะ
เขาไม่ให้เราไปแล้วอะ
เราก็ไปเราก็แกล้งบอกว่าผมจะไปถ่าย เขากั้นเลยปิดเลย
อ่า ให้เราไปทางนี้เหรอ เขาไม่ให้เราไปแล้วอะครับเราต้องไปทางนู้นอีกแล้ว
มีเข้ามา
ฮะ <coughs> อะไรเหรอ
ได้ดิพี่
อ้าวเฮ้ยสวัสดีครับ
แล้วสุดอ่ะ
อ่า
จบไปแล้วอันนี้ถ่ายคลิป
จบแล้ว
ไปไม่ได้เลย
โอ้
ตอนแรกไปมารอบน้ำเข้า
ใช่
น้ำเข้าเลยอ่ะ
น้ำเข้า
ยังไม่ลงเลย
ไปไม่ได้เลยพี่ ไปไหนอ่ะ
ไปน่ะต้องไปไอโรบินสันน่ะ
โรบินสันวิ่งเต้นพี่วิ่งหน้าบขส.
ไปเรากลับไปข้างนู้น
ไปอ้อมหน่อยครับ
คุณเคยกลับบ้านนานที่สุดกี่ชั่วโมง
<laughs> แต่จะวันนี้นะครับ
ฮะ ผมเคยนะ3 ชั่วโมงระยะทาง3
อุ้ยหลุด
กิโลเมตร
สงกรานต์หรือเปล่า
สงกรานต์
โอ้รถติดใช่ ตอนแรกผมมันหลับในอยู่ตรงเนี้ยจอดรถติดจนหลับในในรถเลยอะ
เนี่ย เหรอ
รอนานมาก
แล้วมีอีกปีหนึ่ง ผมใช้วิธีการกลับบ้าน3 กิโลเมตรวิ่งไปจริงๆอ่ะเกือบ15 กิโล
ทำโอ้โหอ้อมไปไหนครับ
ตอนนั้นน้ำท่วมเข้าเมืองไม่ได้
โอ้โห
วิ่งอ้อมขึ้นไปนู่น ขึ้นไปเขาระยา
นู่น โอ้โห
ไปอ้อมเข้าตากสินวกกลับ
ต้องอย่างนั้นนะครับ
3 กิโลแต่ว่า ต้องเผื่ออีก10
10
15 กิโล
ขึ้น8ลง8เดี๋ยวนี้เราก็จะอ้อมไปทาง โรบินสันใช่ไหมครับ
ใช่ มันว่าไงนะ
Keep up with the car ครับให้ตามรถคันหน้า
อืม
แหมมันล้ำมะเนี่ยมีการตรวจจับวัตถุ
เรารู้ได้ไงว่าคันหน้าไปทางเดียวกับเรา
ก็มันเคลื่อนนะมันเคลื่อนไปแบบมันมีความขยับนะฮะ
มันถามเราบอกว่าเฮ้ยมึงไปเที่ยวเนวกูเปล่าอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วก็มีสีเขียวอีกอะไรนะเวลาไฟเขียวมันก็จะร้อง วันนั้นมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเสื้อเขียวมันก็ร้อง
อืม
อะไรเขียวๆมันร้องหมดนะครับ
AI ยังไม่ฉลาดพอ
เออ เจอต้นไม้มันก็เขียว
ริมชายหาดไม่น่าไป
มีเบนซ์ที่เคยท่วมอยู่นะ ค่าซ่อมล้านหนึ่ง
ก็เรียบร้อยฮะสำหรับภารกิจช่วงเช้า การ LIVE รายงานสถานการณ์น้ำท่วมขังของจันทบุรี นะครับในเพจของสถานีนะฮะซึ่งต่อเนื่องตั้งแต่ เมื่อคืนนะฮะวันนี้เช้านี้ก็จะเป็นทีมของผมไปลุยบ้างนะฮะเพราะว่าน้องๆหนักมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ สถานการณ์ช่วงเช้าน้ำก็จะคงทรงๆอยู่ลดลงไปบ้างบางพื้นที่ เราก็ลุยไปได้เท่าที่จะสามารถไปได้ นะฮะ บางพื้นที่ไม่แน่ใจนะฮะน้ำเริ่มปริ่มๆเข้ารถแล้วเราก็ไม่กล้าเสี่ยงมากกว่านี้นะครับ เราใช้วิธีการ LIVE เพื่อระดมความคิดเห็นระดมการช่วยเหลือระดมข้อมูลนะฮะระดมข้อมูลต่างๆที่ประชาชนหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในคอมเมนต์คือใช้ LIVE ให้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับก็ ต้องขอบคุณหลายๆท่านนะครับทุกๆท่านเข้ามาให้ข้อมูลกันเยอะแยะมากมายนะครับก็พยายามให้ LIVE เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงเวลาเดือดร้อนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ บางทีบางพื้นที่เนี่ยฮะ ก็ถ้าน้ำเยอะๆน้ำสูงอย่างเงี้ยฮะเราก็ ไม่อยากจะไปรบกวนนะเพราะว่าบางทีการเคลื่อนที่ของรถเนี่ยรถมันอาจจะไปได้แต่ว่าชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนเพราะว่าระดับน้ำมันสูง นะฮะแรงกระเพื่อมจากคลื่นจากน้ำเนี่ยมันจะไปทำให้เกิดความเสียหายให้กับบ้านเรือนเพราะฉะนั้น บางทีก็ไม่อยากจะไปเสี่ยงแล้วก็ไม่อยากจะทำให้เกิดความเสียหายนะฮะเราก็ รายงานภาพรวมทั่วๆไปนะครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจไปในช่วงเช้าวันนี้กับการ LIVE นะครับ วันนี้ใช้มือถือนะฮะเพราะว่าเน้นความสะดวกแล้วก็ <coughs> การเคลื่อนที่เร็วแล้วก็เพิ่มมุมกล้องหลายๆตัวในการทำ LIVE นะครับผ่านระบบสตรีมมิ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวติดตามนะครับในเพจนะ ideaxtv นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะเพิ่มข้อมูลนะฮะในการทำคลิปเกี่ยวกับข่าวสารสาระ เรื่องราวต่างๆ story ต่างๆของจันทบุรีใน ideaxtv นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันในโอกาสต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ